แม่น้ำน้อยงามตา ดงยางนาคู่บ้าน งามตระการลำบึง เป็นหนึ่งภูมิปัญญา บ้านกระดี่แดง ตำบลโพธิ์ประจักษ์ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี เมื่อก่อนมีชื่อว่า ชุมชนกุฎีแดง เรียกผิดเพี้ยนกันมาเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นชุมชนกระดี่แดง จนถึงทุกวันนี้ อีกความเชื่อหนึ่งมีลำบึงหลายแห่ง ชาวบ้านต่างเล่าขานกันว่าตามลำบึงต่างๆ จะมีปลากระดี่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จึงมักจับปลากระดี่มาทำเป็นอาหาร และเรียกชุมชนนี้จนติดปากกลายมาเป็นชุมชนกระดี่แดง เป็นแหล่งน้ำที่มีปลากระดี่และปลาอื่นๆ อาศัยอยู่ชุกชุมมากจนปัจจุบัน ชุมชนบ้านกระดี่แดงได้ดำเนินโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า จึงได้จัดกิจกรรมต่างๆ ตามนโยบายหมู่บ้านรักษาศีลห้า ปัจจุบันมีนางสาวเนตรดาวปานทอง เป็นผู้ใหญ่บ้าน มีวัดประจำหมู่บ้านคือวัดโสภา โดยมีพระปลัดบูรพา กิตติธัมโม ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ปี 2567 มีจำนวนครัวเรือน 297 ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งสิ้น 917 คน อาชีพของประชากร เกษตรกร รับจ้าง ค้าขาย มีวัฒนธรรมที่เป็นจุดเด่นของหมู่บ้าน คืองานบุญเดือนหก ประเพณีสลากภัตวัดโสภา ซึ่งเป็นประเพณีทางพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง เป็นการถวายภัตตาหารเครื่องไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมิได้มีความประสงค์จำเพาะเจาะจงถวายพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง พระภิกษุรูปใดจะพึงได้รับ ก็ด้วยการจับสลาก ต้องตรงกันกับสลากซึ่งทายกหรือทายิกาปักไว้ที่เครื่องภัตตาหารที่ได้เตรียมไว้ถวายเท่านั้น ในพิธีจะมีขบวนสำรับคาวหวานที่บรรจงจัดแต่งมาอย่างงดงาม ใส่สาแหรกคานหาบ โดยชาวบ้านจะพร้อมใจสวมชุดไทยตามแบบวิถีดั้งเดิมสวยงาม ซึ่งทางวัดโสภาจะเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปที่สนใจร่วมกิจกรรม ไม่จำกัดเฉพาะคนในพื้นที่ สามารถติดต่อขอร่วมเป็นเจ้าภาพและร่วมถวายสลากภัตได้ และทางวัดจะนิมนต์พระสงฆ์จากอารามต่างๆ มาตามจำนวนผู้มีจิตศรัทธาที่เข้ามาร่วมบุญ ในปัจจุบันได้มีการดำเนินโครงการที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้แก่ โครงการหมู่บ้านยั่งยืน โครงการกองบุญวันละบาท โครงการจิตอาสาพัฒนาสังคม โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและศักยภาพผู้สูงอายุ โครงการตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลเกียรติคุณที่หมู่บ้านได้รับได้แก่ รางวัลวัดส่งเสริมสุขภาพดีเด่น ระดับเขตสุขภาพ รางวัลหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง รางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข รางวัลรับรองมาตรฐานสถานชีวบาลในชุมชนและองค์กรศาสนา การขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลห้าของหมู่บ้านร่วมกับวัด โรงเรียนและชุมชน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนดังนี้ กิจกรรมการรักษาศีลข้อ 1 มีการจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนและภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 1 และมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาอาชญากรรมในชุมชน ได้แก่ โครงการโพประจักษ์ล้อมรัก รวมใจต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาหมู่บ้านเป็นพื้นที่ปลอดภัย มีกิจกรรมตรวจระวังความปลอดภัยภายในหมู่บ้านเป็นประจำ ได้กำหนดเขตอภัยทานภายในวัดโสภา มีการจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเป็นประจำ กิจกรรมส่งเสริมการลดการละเมิดสิทธิของเด็กและสตรี คอยเฝ้าระวังความรุนแรงในหมู่บ้านเพื่อคุ้มครองพี่น้องประชาชนมิให้เกิดความรุนแรงในเด็กและสตรี มีการจัดงานวันสตรีไทย กิจ การประกอบอาชีพ หลักสูตรการแปรรูปอาหาร กิจกรรมการรักษาศีลข้อ 3 การจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนและภาคีเครือข่าย ในการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 3 มีการประชุมปรึกษาหารือกัน กิจกรรมที่ส่งเสริมการลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว โครงการเสริมพลังเด็กและเยาวชนตำบลโพประจักษ์ กิจกรรมส่งเสริมการยกระดับครอบครัวรักษาศีลห้า ได้แก่ กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันพระ กิจกรรมส่งเสริมการสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัว มีการรณรงค์ส่งเสริมการลดปริมาณขยะ ทบทวนการทำถังขยะเปียก ลดโลกร้อน โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ กิจกรรมการรักษาศีลข้อ 4 การจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนและภาคีเครือข่าย ในการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 4 มีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาความขัดแย้งและการทะเลาะวิวาทในชุมชน มีการแข่งขันกีฬาในชุมชนตำบลโพประจักษ์ กิจกรรมส่งเสริมการเพิ่มศักยภาพการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ มีการให้ความรู้เกี่ยวกับสื่อออนไลน์และป้องกันภัยจากมิจฉาชีพ กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาการฉ้อโกงในชุมชน โดยให้วัดเป็นสถานที่ปลอดอบายมุข กิจกรรมการรักษาศีลข้อ 5 การจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนและภาคีเครือข่าย ในการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 5 มีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหายาเสพติดในชุมชน โดยมีลานกีฬาชุมชนเป็นพื้นที่ในการเล่นกีฬา โครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนในชุมชน โครงการแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมการเพิ่มมาตรการป้องกันอบายมุขในชุมชน มีจิตอาสาพัฒนาวัด นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมของวัด เช่น ทำวัตร สวดมนต์ นั่งสมาธิ เดินจงกรม กิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติธรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ภายใต้ความร่วมมือตามหลักบวร บ้าน วัด ราชการ จนมีหน่วยงานทั้งภาคราชการ เอกชน ประชาชน ตลอดจนนักเรียนนักศึกษามาปฏิบัติธรรมที่วัดโสภาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เรายังมีสถานที่สำหรับรองรับผู้ปฏิบัติธรรมไว้เพียงพอ รวมทั้งสถานที่ต่างๆ ภายในวัด วัดโสภามีโครงการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจได้มีส่วนร่วมในโครงการธรรมยาตรา ที่ได้แวะเวียนมาใช้สถานที่วัดโสภาเป็นจุดเข้าพักและปฏิบัติธรรม ชุมชนบ้านกระดี่แดง มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความสามัคคี ความปรองดองสมานฉันท์ ความร่วมมือร่วมใจ ความรักใคร่กันระหว่างบุคคลและสร้างสรรค์สังคมที่น่าอยู่ ผ่านกระบวนการทางพระพุทธศาสนา โดยการรักษาศีลห้า ร่วมกันดำรงตนเป็นคนดีของสังคม รักษาศีลอย่างมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาสังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นไป